เขาเรียกว่าไข่พะโล้ เนี่ยเขาเรียกว่าต้มพะโล้ ผลไม้ของเรา วันนี้ผลไม้ของเรามีแตงโม แตงโมแล้วก็ฝรั่ง มีสองอย่างเลยวันนี้ พร้อมจะทานหรือยังคะ พร้อมแล้วพนมมือสวย ขอบคุณข้าวก่อนลูก อ่ะ รจนาจ๋า พร้อมแล้ว ขอบคุณข้าวพร้อมกัน ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากมากมายนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำๆ ขอบคุณคุณครู ขอบคุณแม่ครัวที่ทำอาหารให้หนูรับประทาน เด็กๆ ทานข้าวได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณครู ทานข้าวได้เลยค่ะ ทานเสร็จแล้วถึงจะไปหยิบผลไม้นะคะ ทานให้หมดแล้วก็ไปหยิบผลไม้ได้ ผลไม้ของเราวันนี้มีฝรั่ง โอ้ ฝรั่งน่ากินค่ะ แล้วก็แตงโม น่าอร่อยมาก ทานข้าวแล้วก็มาทานผลไม้ค่ะ ปาล์ม ปาล์มหนูเป็นไรลูก ไม่มีช้อนมาหยิบค่ะลูก ลุกขึ้นมาเลย ใจเย็น ใจเย็นลูก อย่าเพิ่งหยิบ